ต่อไปครับคนที่เกิดในราศีพิจิกทุกรอบนะครับพระราหูอยู่ในเรือนปุตตะคืออะไรคือพันธุปุตตะ นะครับหมายความว่านับจากนี้นะครับคนที่เกิดในราศีพิจิกสองกลุ่มจะต้องฟังชัดๆดังนี้กลุ่มที่หนึ่งคนที่มีราหูในดวงชะตาที่ดี นะครับหมายความว่าไม่ได้มาจากเรือนอริมรณะวินาศนะครับกลุ่มแรกนี้ราหูไปตกในปุตตะพันธุหมายความว่านับจากนี้บุตรบริวารจะช่วยเหลือท่านจะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองลูกน้องจากที่เคยขาดเคยหายเคยทะเลาะกับลูกน้องวันนี้จะกลับมาแล้วครับจะกลับมาช่วยเหลืองานท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองท่านจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าค้าขายก็จะมีลูกค้ากลับมานะครับไปทำติดต่อธุระ นะครับต่างๆที่เคยไม่เคยผ่านวันนี้จะเริ่มดีขึ้นแล้วครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่สองคนที่มีพระราหูนะครับอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศคือดวงเดิมนะครับกลุ่มนี้ มีไม่มากกลุ่มนี้จะไม่ดีเหนื่อยครับตอนนี้พระราหูมาจรในเรือนปุตตะพันธุท่านจะต้องมีปัญหากับบุตรมีปัญหากับบริวารแล้วหนำซ้ำอาจจะมีปัญหากับญาติตัวเองที่บ้านไปเข้าไปวุ่นวายในบ้านในช่องในบริษัทอีกโอ้ยอีลุงตุงนางครับและโดยเฉพาะการพูดจาของท่าน นับจากนี้นะครับ กับบริวารกับสิ่งต่างๆต้องระวังนะครับอาจจะสร้างปัญหาในที่ทำงานอารมณ์ของท่านอำนาจของท่านอาจจะสร้างปัญหานะครับฉะนั้นราหูกลุ่มที่สองนี้คือหมายความคนที่เกิดในราศีพิจิกกลุ่มที่สองคือหมายความว่าราหูเสีย ในดวงเดิม คนกลุ่มนี้ต้องระมัดระวังครับแต่คนกลุ่มนี้จะไม่เยอะเพราะทำไมฮะเพราะเรือนในสิบสองเรือนเนี่ยมีเก้าเรือนดีมีสามเรือนเสียเพราะฉะนั้นคนที่มีราหูที่เป็นเรือนเสียทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นกลุ่มเล็กๆของคนเกิดในราศีพิจิกอย่าประมาทนะครับฉะนั้นท่านต้องตรวจดวงชะตาตัวเองให้รู้ว่าราหูดวงเดิมของท่านดีหรือร้ายนะครับฉะนั้นเราอยากจะรู้ดีหรือร้ายนั้นเราต้องไปตรวจดวงแต่ที่สำคัญนะครับวิธีแก้ คือหมายความว่าเราไม่ต้องไปคิดเยอะว่า ตอนนี้จะทำยังไงคือหมายความว่าวันที่สิบสี่ตุลาจนถึงยี่สิบสี่ตุลานี้ ปีละหนึ่งครั้งที่เทพเจ้าทั้งเก้าองค์คือดาวนพเคราะห์เนี่ยจะมาอยู่โลกมนุษย์เพียงเก้าวัน แล้วเราก็มาขอพรว่าขอให้เรามีความโชคดี นะครับหลังจากที่ท่านเสด็จกลับไปแล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าสัจวาจาที่เราขอไว้เนี่ยจะถูกคุ้มครองเป็นหนึ่งปีเต็ม อย่างน้อยๆรอดไปปีหนึ่ง นะครับก็ขอให้ท่านหาโอกาสมาเขียนธง แล้วก็มาร่วมพิธีนพเคราะห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หรือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันถวายเทพธรรมบาล วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันสวดมหานพเคราะห์และตอนบ่ายก็จะมีลอยกระทงลอยเคราะห์ลอยโศก ท่านต้องหาโอกาสมา แล้วชีวิตท่านมาอธิษฐานต่อหน้าองค์กิวว่าหุกโจ้หรือเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ อย่างน้อยๆท่านกลับไปแล้ว ท่านจะรอดไปอีกหนึ่งปีแน่นอนนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญสำหรับกลุ่มที่มีดาวพระราหูเสียนะครับ ส่วนที่มีกลุ่มพระราหูดีก็ขอให้โชคดี นับจากนี้ท่านจะมีโอกาสได้ บริวารที่ดีกลับมา ได้การงานร่วมมือจากบริวารและบุตรนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ คนราศีพิจิก